สวัสดีครับเราก็ยังอยู่ที่ Amri pattaya นะครับ ตอนนี้เด็กๆก็เมื่อเช้าพาเด็กๆไปที่เดินชายหาดแล้วนะครับแต่ก็ไม่ถ่ายให้รับชมนะครับเพราะว่า ทานข้าวเสร็จเด็กๆก็อยากไปดูชายหาดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชมในตอนเย็นนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะครับ เป็นสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะครับเราก็คงจะอยู่ที่นี่เลยครับคงอยู่ทั้งวันนะครับแม่ลูกเขาอยู่ทางนู้นกันนะครับ เราคงจะอยู่ที่นี่ครับทั้งวันนะครับ ก็จะถ่ายคลิปบรรยากาศให้รับชมนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรสนุกสนานหรือเปล่านะครับสำหรับเด็กๆนะครับไปชมกันเลยครับ นี่เป็น สวน เด็กเล่นนะครับเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ เป็นอะไรที่เด็กๆคงชอบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวมีสไลเดอร์ด้านบนนะครับ นี่ก็จะมีคนที่ ควบคุมอยู่ด้านบนนะครับ นี่ ควบคุมอยู่ด้านบนแล้วก็จะมีคนที่ควบคุมอยู่ด้านล่างนะครับ ก่อนที่เราจะจะ อ่าเล่นสไลเดอร์ลงมานะครับก็จะมีคนควบคุมลงมาด้วยจะมีด้านนู้นนะครับ เขาก็จะ ทำติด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 ลงมาให้นะครับ แม่ลูกเล่นน้ำ ก็เป็นของชอบเขาเลยครับเด็กๆนะครับ คงจะอยู่ที่นี่ทั้งวันนะครับวันนี้นะครับ น้องว่ายเป็นหรือยัง น้องว่ายเป็นหรือยัง กล้าไปกับพี่ไหมล่ะ ไม่จม อะไรนะครับ มันมันลึกอยู่แต่ว่าน้องไม่จมครับมันน้องมีชูชีพอยู่ครับ ปลาไม่ได้เป็นชุดไปไม่ได้ครับ มาเล่นน้ำน้ำน้ำโดนน้ำโดนน้ำโดนกล้องไม่เอา นี่บรรยากาศครับ กระทานหันหน้ามาปาถ่ายรูปให้ครับถ่ายรูปให้มาหนึ่งสองสาม หันหน้ามาก่อน หันหน้ามาหาป้าป้าก่อนหนึ่งสองสามชับ นี่ก็เป็นโรงแรมที่เราพักนะครับ ครับ เร็ว ลงไปรับพี่ตรงนั้นได้ครับ แต่น้องไม่ต้องนั้น ถ้าน้องกลัวน้องไม่ต้องลงน้ำลึก โอเคไหม พี่พายอย่าไปใกล้ตรงนู้นนะเขาเล่นสไลเดอร์ลงมานะ พี่พายฝึกดำน้ำครับ พี่กับน้องก็คงจะเล่นที่นี่ครับทั้งวันแน่ๆนะครับ ตอนนี้พี่กับน้องนะครับสำหรับคน คนเป็นน้องครับ ขอขี่หลังคุณพี่นะครับ ขอขี่หลังพี่นะครับ เพื่อที่ตัวเองจะสบายครับ ฉันก็ไม่ต้องออกแรงมากมายครับ เพราะว่า คนนี้นะครับฉลาดนะครับ ฉลาดนะครับ ขี่หลังแล้วนะครับ
น้องน้องกอไหลลูกอย่าอย่าไปดึงเสื้อพี่ครับ
นี่พี่มีหน้าที่ เป็นเรือก็เป็นไปนะครับ เหมือนช้างน้อยขี่ขี่ปลาพยูนนะครับ <laughs> เอาค่อยๆไปนะลูก คลิปนี้พี่พายก็คงจะเป็นสารถีให้กับน้องครับ ให้กับน้องชายนะครับ เจ้าทันก็ แหมฉลาดนะ ไม่ออกแรงนะครับ
พี่น้ำลงไปเลยเลย
ไม่ออกแรง ขี่หลังพี่อย่างเดียวนะครับ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
จับหัวดีกว่า
เดี๋ยวพี่สำลัก เดี๋ยวพี่สำลัก เดี๋ยวพี่สำลักน้ำนะ รถอะไรอ่ะ รถอะไรอ่ะ ทำไมมันแรงจังเลย <laughs> พี่กับน้องคงเล่นที่นี่ทั้งวันนะครับ ตอนนี้ก็จะห้าโมงเช้าแล้วนะครับ <laughs> เอา เอา
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว ไปต่อ ชอบครับเขาชอบมากๆเลยตัวเล็กๆนี่ ชอบเล่นน้ำ
เราต้องเล้าใจ
แต่ถ้าพี่ไม่ลงก็ไม่เล่นนะครับ ระวังชนหินนะ
มีการบังคับเองด้วย
ระวังชนหินนะครับ
นี่ไงน้องดึงเชือกไว้มันก็จะเบรก
ครับ ก็เป็นบรรยากาศครับ เด็กๆเล่นน้ำนะครับที่สระของเด็กนะครับ ก็จะมีสองที่นะครับสำหรับสำหรับที่โรงแรมของเรานะครับ มันคือรถอะไรนะ
มันคือรถแข่งคือมอเตอร์ไซค์
มันคือรถแข่ง <coughs> เอา ไม่จมหรอก
มันยังรออยู่เลย คนที่จมคือใครมานั่งทำอยู่ ทำ
<laughs> นี่ก็เป็นคลิปที่พาเด็กเล่นน้ำนะครับคงจะอยู่ที่นี่นะครับก็เกือบค่อนวันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับฝากกดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นคลิปที่เรามาเที่ยวพัทยากันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ